ChorkimChess วันนี้เสนอตอน
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากลนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาช่วยกันแก้นะครับโจทย์ในหมากรุกสากลนะครับ
สวัสดีจ้า
หรือที่เรียกว่า Puzzle หรือว่า chess tactic นี่นะครับ วันนี้เราจะมาดู Puzzle ที่มีระดับความยากมากๆนะครับ โดยตำแหน่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ แม้แต่ Engine Stockfish นะครับ ซึ่งเป็น Engine ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังต้องใช้เวลานานทีเดียวนะครับ กว่าจะสามารถแก้ไขตำแหน่งนี้ได้นะครับ โดยเมื่อเราให้
Wow.
Engine คิดในตอนแรกนะครับ Engine จะคิดไม่ออกนะครับ โดยจะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นได้เปรียบนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งนี้ฝ่ายขาวนั้นจะสามารถชนะได้นะครับ โดยเรามาลองแก้โจทย์นี้ด้วยกันนะครับ ให้เวลาเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ หยุดคลิปสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นคิดด้วยกันนะครับ แล้วพอเมื่อไหร่กดเล่นคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆได้คำตอบหรือว่าได้ sequence ในการเดินไปยังไงกันบ้างครับ เรามาดูคำตอบกันเลยนะครับ
ลุยเลย
แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูไอเดียนะครับว่า puzzle นี้มันเป็นยังไงนะครับ โดยตำแหน่งนี้เราจะเห็นว่าฝ่ายขาวนั้นมีโอกาสจะเดินเป็น queen ได้ที่ ดี แปด นี่นะครับ แต่ว่าฝ่ายดำจะมีแต้ม Knight เอฟ เจ็ด check แล้วก็ได้กิน queen นะครับทำให้ฝ่ายขาวนั้นเป็นรองนะครับ ดังนั้นในในแต้มนี้นะครับฝ่ายขาวนั้นมีตาที่ดีที่สุดนะครับในตำแหน่งนี้นั่นก็คือเดิน knight มาที่ เอฟ หก เช็คนะครับ force king ดำให้เดินนะครับไปที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ โดยถ้าฝ่ายดำเดินมาที่ เอช แปด นั้นก็จะไม่ดีเพราะฝ่ายขาวจะมีทีในการโปรโมทเป็น queen พร้อมกับเช็คด้วยนะครับ เป็น tempo นะครับ ดังนั้นฝ่ายดำจะมีตาที่เป็นไปได้ก็คือเดินมาที่ จี เจ็ด แล้วก็มาที่ จี หก นะครับ เรามาดูในตำแหน่ง เอช หก จี หก กันก่อนนะครับ โดยฝ่ายขาวนั้นจะมีแต้ม Bishop เอช ห้า เช็คนะครับ โดยแต้มนี้ดีเพราะว่าถ้าเช็คแล้วฝ่ายดำกิน knight นะครับ ฝ่ายดำจะมีแต้มใน เอฟ เจ็ด เช็คนะครับ หลังจากที่ฝ่ายขาวโปรโมทเป็น queen นะครับ
เยี่ยม
เพราะว่าบิชอปนั้นมายึด square ที่ เอฟ เจ็ด แล้วนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ดังนั้นฝ่ายดำก็เลือกที่จะเดิน king มาที่ จี เจ็ด นะครับ หลังจากที่ใน เอฟ หก เช็คนะครับ king มาที่ จี เจ็ด
โอเค
จากนั้นฝ่ายขาวมีแต้ม force นะครับที่สำคัญก็คือ knight มาที่ เอช ห้า เช็คนะครับ โดยอีกเช่นกันนะครับ ฝ่ายดำนั้นมีแต้มลงมาที่แถวล่างไม่ได้จากที่ผมเกริ่นไปแล้วก็คือจะทำให้ฝ่ายขาวนั้นมีแต้มโปรโมทเป็น queen แล้วก็ได้ tempo นะครับ ทีนี้ถ้ามาที่ตำแหน่ง เอช เจ็ด นะครับ ฝ่ายขาวจะมีแต้ม Bishop ซี สอง เช็ค แล้วก็ force ให้ฝ่ายดำนั้นต้องเอา king ลงไปนะครับ ฝ่ายขาวจะมีแต้มโปรโมทเป็น queen พร้อมกับ tempo นะครับ ดังนั้นแต้มนี้ไม่ดีนะครับ ถ้า king มาที่ เอฟ เจ็ด ก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน เพราะว่าจะมาบังตา knight ที่จะเช็คนะครับ อ่า ดังนั้นมีฝ่ายดำนั้นมีแต้มเดียวนะครับ ต้องเอา king มาที่ จี หก นะครับ นี่นะครับเป็นแต้มบังคับที่ ฝ่ายดำนั้นจะเดินได้นะครับ แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ฝ่ายขาวมีแต้ม บิชอปมาที่ ซี สอง เช็คนะครับ แล้วก็บังคับให้ฝ่ายดำนั้นต้องกิน knight เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเดินแต้มอื่นๆ ก็จะเข้า variation เดิมนะครับ นั่นก็คือ king มาที่ เอฟ เจ็ด นั้นจะบังตา knight เช็คที่ เอฟ เจ็ด นะครับ นี่นะครับ ดังนั้นฝ่ายดำนั้นมีแต้มเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ king กิน knight ที่ เอช ห้า นะครับ ฝ่ายขาว
Okay.
sacrifice knight นะครับ เพื่อโอกาสที่จะโปรโมทนะครับ และยังไม่จบเท่านั้นนะครับ ฝ่ายขาวแต้มนี้นั้นสำคัญมากนะครับ นั่นก็คือฝ่ายขาวบังคับฝ่ายดำนะครับ โดยเดิน queen ไปโปรโมททันทีนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ฝ่ายดำเอา knight มาเช็คที่ เอฟ เจ็ด นะครับ ได้กิน queen คืนนะครับ แต่ว่าฝ่ายขาวมีทีเด็ดครับ แต้มนี้ครับ เดิน king มาที่ อี หก นะครับ หลังจากที่ฝ่ายดำเอา knight กิน queen เช็คนะครับ ฝ่ายขาวมีแต้มที่สำคัญมากๆในไอเดียนี้นั่นก็คือ king มาที่ เอฟ ห้า นะครับ จะเห็นว่า king ของฝ่ายดำนั้นอยู่ในแต้มที่อับนะครับ หรือว่าอยู่ในมุมอับแล้วนะครับ ฝ่ายขาวมีไอเดียที่เอาบิชอปนะครับมาเช็คที่ ดี หนึ่ง แล้วก็ mate นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นไอเดียทั้งหมดที่ทำมานะครับ ยอมเสีย knight เสีย queen นะครับ เพื่อที่จะเอาบิชอปมาเช็คที่ ดี หนึ่ง แล้วก็ mate นะครับผม
อื้อหือ
ฝ่ายดำนั้นแก้โดยการเดิน อี สอง นะครับ กันตา mate นะครับ ฝ่ายขาวนั้นมีทางเดียวนะครับ ที่จะ mate ได้นะคือต้องใช้บิชอปเท่านั้นนะครับ ผมอยากเรียกอันนี้ว่าเป็นการเดินทางของบิชอปนะครับ เพื่อที่จะ checkmate ให้ได้นะครับ
จ๊าบสุดๆ
บิชอปมาที่ อี สี่ นะครับ เตรียมจะ mate ที่ E อ่า เอฟ สาม นะครับ ฝ่ายดำแก้โดยการเดิน knight promote นะครับ โปรโมทเป็น knight นะครับ pawn อี หนึ่ง โปรโมทเป็น knight เพื่อกันตา checkmate ที่ เอฟ สาม นะครับ ยังไม่จบเท่านั้นนะครับบิชอปมาที่ ดี ห้า นะครับ เตรียมที่จะ relocate bishop นะครับ มาที่ ซี สี่ แล้วก็มา mate ที่ F อ่าที่ อี สอง นี่นะครับ ฝ่ายดำแก้ในการเดิน ซี สอง ครับ Bishop อ่า ซี สี่ ตามด้วยโปรโมทเป็น knight อีกแล้วนะครับ กันตา mate ที่ อี สอง นะครับ แต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นครับ ฝ่ายฝ่ายขาวยังมีโอกาสที่จะ mate ได้ที่นี่นะครับ ที่ตำแหน่ง อี แปด นะครับ โดยฝ่ายขาวเดิน Bishop มาที่ บี ห้า ครับ เพื่อมา checkmate ที่ อี แปด นะครับ ฝ่ายดำแก้ด้วยการเดิน อ่า sacrifice knight นะครับ มาที่ ซี หก นะครับ เพื่อให้กินครับ แล้วก็ knight ซี เจ็ด นะครับ มากันตา mate ที่ อี แปด นะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ ทีนี้ฝ่ายขาวจะมีโอกาส mate อีกนะครับ เป็นการเดินบิชอปนะครับ เพื่อจะ mate ฝ่ายดำให้ได้นะครับ ซึ่งทีนี้ฝ่ายดำน่าจะไม่มีตาแก้แล้วนะครับ ในตาเดินนี้ เช่นอ่า
เออไม่นะ
ไม่มีตาที่จะขวางตา mate ตานี้ได้นะครับ ไม่มีตัวไหนจะกันได้แล้วนะครับ ฝ่ายดำก็อาจจะเดินอย่างเช่น ซี สี่ Bishop ดี หนึ่ง check Knight อี สอง นะครับ ชะลอการ mate นะครับ เช็ค แล้วก็ checkmate นะครับ หรือแม้แต่ย้อนไปนะครับ ตาเดินนี้ถ้าฝ่ายดำเดิน Knight อี สอง Bishop ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ pin Knight เอฟ สาม ก็จะ mate อีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับเป็น สิบห้า ตาเดินนะครับ ที่ทำให้ฝ่ายขาวนั้นชนะในตาเดินนี้นะครับ โห ยากมากๆ แต่ว่าไอเดียนี้สุดยอดนะครับ เดินบิชอปทั้งกระดานเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอ่า puzzle นี้นะครับ โอ้โห ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ประทับใจอยากจะแชร์เพื่อนๆดูนะครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่นะ